ชาวจิ้นกรี๊ดเพจดังย้อนสเปคสาวในฝัน ทิมพิธาที่แท้คือนางเอกคนนี้ หน้าที่นี้ใครจะมาแรงไปกว่านายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล หลังพรรคก้าวไกลคว้าคะแนนโหวตอันดับหนึ่งและเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งต่อมาเพจมนุษย์ตุ๊ดได้พาทุกคนไปย้อนบทสัมภาษณ์ของทิมพิธา ซึ่งแชร์บทสัมภาษณ์นี้ของทิมพิธาเมื่อประมาณ 14 ปีที่แล้ว ที่เคยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ถึงสเปคผู้หญิงในฝันคือแอฟ ทักษอร โดยทิมพิธาได้กล่าวว่า สเปคสาวก็ทั่วไปครับ ผมชอบแนวสวยพิษ ไม่ชอบสวยผ่าน คือสวยขึ้นทุกวัน ยิ่งดูยิ่งสวย อย่างแอฟ ทักษอร พักสุขเจริญ เธอน่ารัก นิสัยดี และจิตใจดี ผมเคยเจอแล้วครั้งหนึ่ง ในใจตอนนั้นคิดว่าต้องเก๊กหล่อเต็มที่ แต่พอเจอหน้าแล้วฝอแทบไม่ได้คุยกับเขา และหลังจากที่บทสัมภาษณ์ดังกล่าวได้มีการแชร์ไปในโลกออนไลน์ ต้องบอกเลยว่าทำเอาบรรดาชาวเน็ตชาวจิ้นที่เชียร์ทั้งคู่อยู่แล้วจิ้นหนักเข้าไปยิ่งกว่าเดิม แม้ว่าเมื่อเร็วๆนี้ทิมพิธาได้ออกมาบอกความสัมพันธ์กับแอฟเป็นเพียงแค่เพื่อนที่รู้จักกันเท่านั้น